สวัสดีค่ะโอเปิลนะคะ วันนี้โอเปิลมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รีวิวของวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ vivo และ D-Contact vivo และ D-Contact เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภายในดวงตานะคะ ไม่ว่าจะมีอาการคันเคืองตา ต้อลม ต้อหิน ต้อเนื้อ ต้อกระจก หรือสำหรับผู้ที่มีเบาหวานขึ้นตานะคะ จุดดำๆลอยไปลอยมาอาการตาฝ้าฟาง สามารถที่จะเข้าไปฟื้นฟูและดูแลให้อาการการมองเห็นชัดขึ้นจากเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมตัวอย่างรีวิวจากผู้ที่ใช้สินค้าตัว vivo และ D-Contact กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ที่จะกินตัว vivo แล้วก็ D-Contact เนี่ย ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างคะ
อาการตามัวแล้วก็น้ำตาไหล
ตาไหล
เบาหวานขึ้นตา แพ้แสงแดด
จากที่คุณแม่กิน ดีคอนแทค แล้วก็ vivo ไปมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นรู้สึกว่าตื่นเช้ามองจะโล่งสว่าง
สว่างขึ้นกว่าเดิม
สว่างขึ้นกว่าเดิม
มีน้ำตาไหลอีกไหม
ไม่ไหล
ไม่ไหลแล้ว
อาการดีขึ้นมาก เวลาขับรถไปทำงาน มองเห็นชัดมากขึ้น และก็ไม่มีอาการแสบตา
หลังจากกินได้ 15 วัน ก็เริ่มมองชัดขึ้น จุดดำๆเริ่มจางลง
เคยมีอาการแสบเคืองคันตา ตาผ้ามัว มองไปเป็นฝ้าขาวหมด มองไม่ค่อยชัดค่ะ อ่านหนังสือไม่ค่อยได้ หลังจากที่กินดีคอนแทคและวีโวไปประมาณ2 กล่อง ตาก็เริ่มมองได้ชัดขึ้น
ดีขึ้นก็ดีใจค่ะ อยู่บ้านก็ช่วยลูกทำอะไรได้หลายอย่างค่ะ
กินแล้วก็มองชัดขึ้น ตอนนี้ก็ไม่แสบเคืองคันตาแล้วครับ
มองชัดขึ้นค่ะ จุดดำๆที่ลอยไปลอยมาตอนนี้หายแล้วค่ะ
เป็นเบาหวานขึ้นตา มีอาการพร่ามัว แสบคันตา ตอนเช้าตื่นขึ้นมาน้ำตาไหล ตอนนี้ไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้น โดยไม่มีอาการแสบเคืองคันตาอีกเลย
หลังจากที่ดูรีวิวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะโทรปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอาการดวงตานะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าโทรแล้วจะต้องซื้อทันที ทางเราจะให้คำปรึกษากับคุณลูกค้านะคะว่ามีอาการแบบไหนยังไงและควรกินแบบไหนที่จะตรงกับอาการสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นกังวลว่าจะไม่ใช่ของแท้นะคะ จะไม่ปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะมีอย.อยู่ด้านหลังนะคะ ทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็น vivo หรือตัว D Contact นะคะ และของแท้คือจะต้องมีบาร์โค้ดนี่นะคะ เห็นไหมคะบาร์โค้ดตัวนี้นะคะบาร์โค้ดจะต้องมีอยู่ทุกกล่องนะคะ ถ้าเป็นตัว vivo D Contact นะคะ ก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ